สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Zemaki Gaming Channel ลูจิเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม The Sims Board Game The Sims Board Game นะครับผมก็เป็นเกมเป็นเกมที่ถ้าใครดูรายการเก่งไปเรื่อยนะก็คือแฟนผมเนี่ย ก็ไปซื้อมาเองเลยกับมือนะครับผมเพราะว่าเขาชอบเล่น The Sims มากๆนะครับก็ตอนนั้นก็แบบว่าไม่ว่างแล้วเปิดบูธอยู่แล้วก็แบบเอ้ยอยากได้เกมอะไรไปซื้อมาให้หน่อยอ่ะให้งบไปนะครับจะได้เอามาเล่นด้วยกันปรากฏว่ามีเกมนี้ติดมาครับ <laughs> เพราะว่าเห็นแล้วน่าเล่นนะครับซึ่งเกมนี้เขาก็เป็นเกมแนว Family ครับที่ใครจะเล่นก็ได้เรียกว่าเล่นง่ายเข้าถึงง่ายนะครับที่เราจะต้องพยายาม ทำตามตัวซิมของเราให้แบบให้ประสบความสำเร็จดังใจอะไรประมาณนี้ว่ามีเพื่อนหลากหลายมีกิจกรรมที่แบบว่าทำให้เราเนี่ย fulfill ความรู้สึกของเรานะครับแล้วก็เวลา fulfill ได้เนี่ย inspiration เนี่ยเราก็จะได้แต้มนะครับรวมถึงเพื่อนด้วยเนาะแล้วก็ใครที่มีแต้มถึงแปดแต้มก่อนครับก็เป็นเกมแบบแข่งกันเนาะอ่าคนนั้นก็ชนะไปนะครับโดยที่ก็เอาเรียกว่าเอามันไม่ใช่แบบเป็นเกม simulation ขนาดนั้นนะอ่าอธิบายให้เข้าใจก่อนเผื่อแบบกลัวแบบเอ้ยคนซื้อไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเกม simulation ที่เราจะต้องไปทำงานเก็บตั้งแต่งบ้านไม่ใช่นะครับมันคือเกมอ่า lightweight family game ที่เป็น abstract นิดนึงแต่ว่าใช้ความเป็น The Sims เนี่ยมา merge กับ mechanic ได้อย่างลงตัวเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าก็คือเล่นไปยังไงก็คิดถึง The Sims แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าครับว่า The Sims Board Game น่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนก่อนไปดูลืมไปนะครับกดคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงนะครับยอดวิวหายไปเยอะมากนะครับช่วยกันหน่อยนะครับผมช่องผมจะได้อยู่ต่อยาวๆครับไปดูกันเลย
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับ board game ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
โอเค มาดูกันนะครับ แต่ละคนก็จะได้บ้านคนละหลังนะครับ ก็คือจั่วเนี่ยมาคนละหนึ่งอันจะสุ่มหรือจะยังไงก็ได้ เพราะว่าบ้านเนี่ยมันจะมีไอคอนที่ต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เกมนี้มันจะเป็นเกมสะสมไอคอนที่เราจะต้องพยายามสะสมเพื่อ fulfill inspiration card ของเรา เดี๋ยว inspiration เริ่มมาเนี่ยครับ เราจะทุกคนนะครับจะได้จั่วสองแล้วก็เลือกหนึ่งนะครับอ่าผมขอจั่วสองแล้วก็เลือกหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะบอกอยู่ว่าอ่าเราจะต้องมีสามอันนะครับ มีไอคอนเนี้ยสามอัน จะอันนี้สองอันนี้หนึ่งหรืออันนี้สามไปเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน collect three นะครับอ๋อมันไม่ตรงกับไอคอนผมเลยฮะ ผมขอไปดูที่บอร์ดนิดนึงนะเอ่อ <coughs> โจรกับหมาป่า อ่าผมขอเอาอันนี้แล้วกันอ่าเพราะว่ามันมีโจรตรงนี้อยู่แล้วก็มีตัวซิมที่เป็นโจรด้วยนะครับนอกนั้นก็ทิ้งไปนะครับอ่าทุกคนก็จะอย่างเงี้ยคนละหนึ่งใบนะครับ โอเคอ่ามาดูวิธีเล่นนะครับเดี๋ยวก็หาผู้เล่นเริ่มก่อนแนะนำว่าคนที่เริ่มก่อนให้เป็นคนที่เด็กสุดหรือว่าเล่นเกมห่วยที่สุดก็ได้เพราะว่าเกมนี้คนเริ่มก่อนได้เปรียบอย่างมากนะก็เป็นข้อเสียของเกมนี้แนะนำว่าไป house rule กันอีกทีเพราะผม house rule แบบว่าให้ทุกคนเล่น turn เท่ากันเกมนี้คือมันเป็นเกมแข่งแต้มใครแต้มแปดแต้มก่อนชนะนะครับและชนะทันทีเดี๋ยวนั้นไปเลยนะครับเพราะนั้นผู้เล่นคนแรกก็มักจะชนะได้ง่ายกว่าเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะนั้นก็ไป house rule กันดูนะครับอันนี้เป็นเรียกว่าจุติของเกมติมันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะโอเคไป ผมอ่าสิ่งที่เราสามารถทำได้นั่นคือเอาตัวนี้ครับไปเล่นในเมืองนะครับหรือกลับบ้านนะครับอ่าถ้าเกิดว่ากลับบ้านเนี่ยเราจะได้เอาเนี้ยขึ้นให้เป็นสีเขียวว่าสองอันเกมนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะใช้ทรัพยากรนี้ไปนะครับพอกลับบ้านปุ๊บก็เลือกสองอันให้มันขึ้นเป็นสีเขียวนะครับอ่าเหมือนพักผ่อนเพื่อเพิ่มค่าสถานะต่างๆแล้วสถานะเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนทรัพยากรที่เราไว้ใช้จ่ายเวลาไปลงในจุดต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้ามาลงจุดนี้เห็นไหมครับให้ดูไอคอนซ้ายบนนะครับเป็นรูปแบบ bubble แบบว่าพูดคุยกันเห็นไหมแล้วก็มีสถานะโซเชียลเนี่ยครับเราก็จะลดลงอ่าเวลาเดินมาตรงนี้แล้วนะครับทำให้เราไม่สามารถมาตรงนี้ได้อีกแล้วเพราะว่าอันเนี้ยเราแดงอยู่นะครับก็ต้องกลับบ้านเพื่อ fulfill ก่อนหรือด้วยเหตุผลอื่นๆนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับอ่าแล้วแต่ละจุดที่เราไปลงอ่ะสมมติผมมาลงนี้นะครับอ่าลดไปนะครับให้ต่อไปให้มาดูไอคอนตรงนี้ครับว่ามัน match กับ activity ที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้เหมือนแบบเราไปอย่างนี้เพื่อไปทำอะไรอ่ะเราก็มาดูเราจะทำอะไรดีนะครับอ่าอย่างเช่นแต่แต่ถ้าจะเอาตามนี้ผมขอไปที่นี่ดีกว่าเล่นให้มันดูจริงจังไปเลยนะครับอ่ารูปนี่นี่ผมมานี่นะครับอ่าแบบว่า night club night club ใช่ night club ป่ะวะไม่ได้ใส่แว่นโทษทีอ่าอันนี้ก็คือใช้ฐานะนี้นะครับอ่า energy นะครับไม่ได้นอนเพราะเราไป night club นะครับซึ่งมันจะมีเสลักที่เป็นรูปอ่าหน้ากากโจรนั่นอยู่นะครับอ่าก็คือผมสามารถทำ activity นี้ได้เพราะ activity เนี้ยมีสัญลักษณ์หน้ากากโจรอยู่ก็คือไป night club เพื่อไปทำอะไรเพื่อไปอะไรเนี่ย kleptomaniac อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอานี้มานะครับ swap หนึ่ง action card with another player อ่าซึ่งเวลาได้มาต้อง swap การ์ดแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครมีการ์ดอื่นเลยครับเพราะนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะผมมาเอาก่อนอันแรกทำไมผมเอาอันนี้เพราะมันมีไอคอนที่ผมต้องการอยู่เนี่ยเห็นไหมนะครับเออเออหมาป่าไม่มีเนาะอ่ะเอ้ยหมาป่าก็มีนี่ว่า อันนี้ทำอะไรได้วะ อ่าอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็คือ solve crossword ก็คือเล่นแบบเกม puzzle ในหนังสือพิมพ์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเอานะครับเอานี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้อันอื่นก็จะเปิดมานะครับ อ่าแล้วก็ตาคนต่อไปนะครับคนต่อไปก็จะ ไปลงหรือว่าจะอยู่บ้านซึ่งไม่อยู่บ้านอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้มันเขียวอยู่หมดเลยอ่าสมมุติเขามาที่เดียวกับผมแล้วกันเขามาที่เดียวกับผมจะได้ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดมาที่เดียวกันเอ้ยโทษทีหลังจากที่เราทำ action แล้วให้มาดูว่ามีซิมคนอื่นนะครับที่อยู่ในเมืองเนี่ยอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเราหรือเปล่าให้ดูไอคอนตรงนี้ครับนี่ไอคอนที่เขาไอคอนที่เขาสนใจนะครับนี่เขาสนใจการโจรกรรมนะครับซึ่งนี้มีนะครับเขาบอกเอ้ยงั้นกูมาร่วมทำกับมึงด้วยอ่าผมก็เลยได้ซิมมาเพิ่มด้วยหนึ่งตัวนะครับนี่ก็จะเปิดสองเสมอนะครับอ่าอ่าถ้าทำอันนี้ได้นะครับก็คือทำสามอ่าไอคอนนี้ได้ผมจะได้สามแต้มครับแล้วก็เอามาทักไว้อย่างนี้ให้รู้ว่าเป็นแต้มแล้วเราจะจั่วสองเลือกหนึ่งเอามาเติมใหม่เนาะส่วนอันนี้ครับจะให้เราหนึ่งแต้มอ่าเพราะนั้นตอนนี้ผมมีหนึ่งแต้มอยู่แล้วนะครับโอเคต่อไปเข้ามาตรงนี้ปุ๊บอ่ะเขาขอทำ action นี้แล้วกันนี่หัวใจนะครับอ่าก็คือเขามาที่ไนท์คลับเพื่อมาขอพรกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่าอันเนี้ยก็จะไปอยู่ในช่อง action เขาเนาะ อ่าเสร็จแล้วครับก็มาดูว่ามีซิมอยากจะไปขอพรกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาไหมซึ่งมีนะครับนี่เห็นไหมไอคอนมันตรงกันนะครับซิมตัวนี้ก็เลยไปทำกิจกรรมกับเขาด้วยก็เลยได้เป็นเพื่อนกันนะครับเสร็จแล้วนะครับผม step ต่อไปนี่นี่มันมีเขียนบ่อยเลยโทษทีนะครับนี่เผื่องงนะครับว่าผมรู้ step ได้ยังไงนะครับ travel อ่า lower need อ่า lower need เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เลือกการ์ด action นะครับเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้ว benefit อ่า befriend iconic sim ก็คือไอ้พวกเนี้ยอยากจะมาทำกิจกรรมกับเราไหมนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยอ่า mingle with one player of your panel ก็คือเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนเราก็จะพูดคุยกันแบบเอ้ยเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งการทักทายพูดคุยกันเกมนี้เราจะใช้เต๋าผมขออนุญาตเอาเต๋าแบบนี้โอ้โหเต๋ามันหยิบยากมาก เอาเต๋ายังไงเนี่ย โอ้เล็บแทบฉีกนะครับมันอยู่ในร่องแล้วเต่ามันลื่นนะครับไม่รู้จะแงะไงอ่าเนี่ยจะมีเต่าซิมอันนี้นะครับอ่าก็ต่างคนต่างทอยนะครับอ่าสีดำทอยก่อนเพื่อตาเขาปุ๊บเขาได้รูปมือนะครับอ่าต่อไปผมทอยปุ๊บผมได้รูปบวกนะครับมาดูกันถ้าได้รูปบวกนะครับก็คือเลื่อนอันเนี้ยขึ้นหนึ่งอันอ่าเหมือนคุยกันแล้วก็รู้สึกถูกคออะไรเงี้ยแต่ถ้าลบเนี่ยก็คือคุยกันแล้วไม่ถูกคอนะครับต้องลดค่าสถานะอันนึงนะครับส่วนรูปมือครับจะได้ action ฟรีไปหนึ่งใบก็หยิบอันเนี้ยไปแล้วก็ไปไว้ ในบอร์ดของเขานะครับอ่า eat out of trash can ก็คือจู่ๆมาคุยกับผมปุ๊บก็ไปกินอาหารในถังขยะ <laughs> งงๆนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับอ่าก็ตาคนต่อไปคนต่อไปก็อาจจะลงตรงนี้ใช่ไหมก็ลดความต้องการอาหารอ่าแล้วก็เลือกทำกิจกรรม action ไปหนึ่งอันนะครับแล้วก็ดูว่ามีซิมตัวอื่นเนี่ยอยากไปเป็นเพื่อนของเราไหมในจังหวะนั้นนะครับอ่าแล้วก็กลับมาตามผมต่ออ่าผมก็จะย้ายไปที่อื่นนะครับหรือกลับบ้านนะครับอ่าผมก็น่าจะย้ายไปที่อื่นแหละผมต้องเก็บไอคอนให้ครบนะอยากได้ไอคอนหมาป่ากับโจรอ่ะซึ่งเอ้ยมีมีไอคอนหมาป่าตรงนู้นนะครับเอ่อ มีสองอันเลยนะครับให้ผมเลือกแล้วก็ อ๋อ อันนี้แบบได้ได้อันนี้ด้วย ได้ขึ้นความสะอาดด้วยถ้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะมีบางอันครับ เวลามามันจะมีไอคอนสีเขียวเงี้ยก็คือเราจะได้ค่า stat ฟรีด้วยนะครับในการทำกิจกรรมนั้นๆอ่าเพราะผมไปเลยดีกว่า ต่อให้ค่า stat นั้นผมจะดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมเน้นไปดักคนอื่นเอานะครับอ่าข้อมูลป่ามานี่ครับอ่า Potorial Fitness ผมมาฟิตเนสนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือจะใช้เรื่องความสะอาด เอ้ยพอดีเลยนี่หว่า อ่าเสร็จแล้วครับ ผมขอทำกิจกรรมอันนี้ครับ อันนี้เขาบอกว่า shower in the rain ก็คือให้ฝนตกพอดีทีนี้นะครับ ผมก็มา shower เลยเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ อ่า แต่ว่าผมได้อันนี้ขึ้นหนึ่งอัน อ่า แล้วก็ตาคนต่อไปเนี่ยเราจะวนเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตาม อ่า จนกว่าจะได้แต้มครบตามที่กำหนดก็คือ แปด แต้มนั่นเอง ใคร แปด แต้มก่อนชนะ แต้มมันจะมาแค่ สอง อย่างคือจากเพื่อนกับจากไอ้ตรงนี้นะครับผมกับอ่า inspiration นะครับ นอกจากนั้นครับมันจะมีการ์ดบางใบที่เขียนว่า sim move นะครับ iconic sim move อย่างเช่น ถ้าหยิบอันนี้มาใช่ไหม iconic sim move นะครับหมายความว่าไอ้พวกนี้ครับมันจะวนไปทางซ้ายนะครับวนไปหาผู้เล่นทางซ้ายพอไปหาผู้เล่นทางซ้ายปุ๊บมาดูว่าผู้เล่นทางซ้ายมีไอคอนนี้ไหมถ้ามีมันก็จะเป็นเพื่อนคนนั้นเหมือนแบบมันเปลี่ยนเพื่อนอะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีมันก็จะวนไปอีกครับจนกระทั่งเจอคนที่มีอันนี้ มันอาจจะวนแล้วกลับมาหาเราเองก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเขาก็จะอยู่คนนั้นเลย แน่นอนว่าผู้เล่นคนทางขวาเราก็จะส่งมาเช่นเดียวกัน ถ้าเรามีไอคอนตามเพื่อนของคนนั้นเราก็จะได้เป็นเจ้าของเช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะมีจังหวะแต้มสวิงจากไอ้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีที่เขียนว่า reset top reset bottom อันนี้เวลาหยิบมาก็คือก็คือ reset แถวบนทิ้งแล้วก็เปิดใหม่ reset bottom reset แถวล่างทิ้งแล้วก็เปิดใหม่อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีพวกนี้ปะปายนะครับใน action ลองอ่านดูบางอันมันจะมีพวกความสามารถที่ต้องทำด้วย หรือบางอันก็แค่แบบเก็บไอคอนพวกนี้นะครับไอคอนพวกนี้มันจะเก็บ stack ได้เรื่อยพอไปทำกิจกรรมใหม่มาเนี่ยเราก็จะมีไอคอนนี้เพิ่มไปเรื่อยเมื่อถึงอันนี้ก็ทักไว้นะแล้วก็จั่วสองเลือกหนึ่งนะครับบางทีอันที่จั่วมาอาจจะมีครบแล้วก็ได้นะครับก็ค่อยทักไว้ แต่ว่าการทักเนี่ยจะต้องเข้า turn เราก่อนเท่านั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอ่าคือเกมนี้เขาบอกเลยไม่สามารถที่ชนะใน turn คนอื่นได้ในจังหวะ turn คนอื่นแล้วเราได้การ์ดมาฟรีจากการทอยเต๋าอะไรเงี้ยเราก็ยัง fulfill inspiration ไม่ได้นะต้องรอเข้า turn ก่อนนะครับอ่าแล้วก็บ้านแต่ละคนก็จะมีไอคอนให้ฟรีแล้วหนึ่งอันนะครับก็อย่างเงี้ยใครถึงแปดแต้มก่อนชนะนี่ก็คือ The Sims Board Game นะครับมาดูความคิดเห็นส่วนตัวดีว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม ก่อนที่ไปดูความคิดเห็นส่วนตัวนะครับฝากสปอนเซอร์ประจำอีกเจ้าหนึ่งของผมด้วยนะครับกับโมล่าโมล่าฟู้ดนะครับผมใครที่เป็นชอบปลาเป็นแฟนปลากระป๋องอยู่แล้วนะครับมีติดบ้านไว้ตลอดชอบกินยำปลากระป๋อง หรือว่าปลากระป๋องคลุกข้าว หรือเอามาทำต้มยำอะไรก็แล้วแต่นะครับบอกเลยว่าโมล่าโมล่าฟู้ดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะตอนนี้สำหรับผมแล้วนะครับผมนอกจากจะมีแค่ปลากระป๋องอ่าแบบซอสมะเขือเทศแบบคลาสสิกที่ทุกคนรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมยังมีปลากระป๋องรสชาติใหม่ๆเยอะมากๆ และมีปลาหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นทูน่าซาดีนแซลมอน นะครับอ่า mackerel นะครับและอาจจะยังมีอีกในอนาคตเพราะว่า product ใหม่ๆมาเรื่อยๆจริงๆครับอ่ามีทั้งแบบในซอสน้ำผักในไข่เมนทาโกะไข่ตุ๋นก็ยังมีนะครับแล้วของทานเล่นแบบปลาปลาอย่างเช่นหนังปลาแซลมอนทอดกรอบบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้กับการกินแบบขนมขบเคี้ยวที่เรากินประจำวันเลยนะครับยังไงฝากไปดูด้วยนะครับผมกับเพจโมล่าโมล่าฟู้ดนะครับถ้าดูแล้วสนใจยังไงเนี่ยสั่งซื้อทางเพจได้เลยนะครับหรือครับถ้าคุณมีโค้ด Shopee อะไรเงี้ยก็ซื้อใน Shopee ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค The Sims Board Game นะครับ <coughs> ก็นั่นแหละก็เป็นเกมที่เข้าถึงไม่ยากนะครับอ่าแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยก็ย้อนให้คิดถึงสมัยที่เราติด The Sims อ่ะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านเกม The Sims มาตอนเด็กคือเล่นเยอะมากเล่นบ่อยมากแล้วก็เล่นแบบว่าเล่นแนวใช้ชีวิตอ่ะไม่ได้แนวสร้างบ้านคนเล่น The Sims มันจะมีสองสายนะหนึ่งก็คือสายสร้างบ้านที่แบบว่าโกงเงินแบบว่ากดสูตรเงินเลยแล้วก็มาสร้างบ้านสวยๆไปเลยนะครับกับผมอ่ะก็คือแบบว่าเล่นอ่ะจะไม่ใช่สูตรครับก็คือใช้ชีวิตไปเรื่อยเก็บเงินมาซื้อทีวีแล้วมันมันฟูมันอิ่มเอมเลยนะเออเวลาเราซื้อของใหญ่ๆเข้าบ้านได้อะไรเงี้ยนะมัน feeling มันจะคนละอย่างการกดสูตรอะแต่กดสูตรก็คือนั่นแหละเขาอยากได้บ้านสวยๆไปเลยแบบอยากสร้างบ้านสนุกๆอะไรเงี้ยแต่ผมชอบที่จะ control ตัวซิมมากกว่านะครับอ่าแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันก็เป็นอารมณ์เหมือนเล่น Splendor อ่ะอ่าอารมณ์เหมือนเล่นอ่าพวก Family Weight Light Euro ทั่วไปเนาะที่เราจะต้องเป็น worker placement เอาไปวางครับวางเพื่อทำเพื่อให้ได้ resource มาซึ่ง resource ก็จะเป็นการ action ใช่ไหมซึ่งการ action แต่ละอันมันก็จะมีผลเอฟเฟกของมันแล้วก็รวมถึงมีไอคอนที่เราต้องการด้วยก็คือเหมือนเก็บสะสมไอ้พวกทรัพยากรไอคอนพวกเนี้ยนะครับเพื่อให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการและเพื่อทำให้เราได้แต้มแต่ว่าทำยังไงให้เราได้เร็วกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะครับเราก็ต้องดูดีๆบริหารไอ้ตัวค่าอารมณ์ดีๆแบบ mood tracker ตรงเนี้ยดีๆนะครับว่าเฮ้ยเอานี้ก่อนเดี๋ยวไปเอานี้ต่อเอ้ยเพื่อนมาแย่งใบนี้งั้นเราไปเอานี้ละกันอะไรเงี้ยเนาะอ่าแต่ว่าสิ่งที่มันจะมีเรื่องของความสวิงอยู่นิดนึงก็ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับคนที่ชอบการวางแผนจ๋าๆชอบแบบเวลาชนะก็รู้สึกว่าโอ้โหกูชนะด้วยฝีมืออะไรเงี้ยนะครับเพราะมันมีเรื่องของดวงมาเกี่ยวข้องครึ่งๆเลยอ่าฝีมือครึ่งหนึ่งดวงครึ่งหนึ่งนะครับมันซึ่งมันไม่ใช่ข้อเสียนะคือการที่มีดวงในเกมมันไม่ได้ข้อเสียแต่อย่างใดแต่ว่ามันเรียกว่าเหมาะกับใครมากกว่าซึ่งการเกมนี้ผมว่ามันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่แบบว่าเอ้ยแบบคนนึงก็เล่นเกมเก่งมากคนนึงเล่นไม่เก่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งคนเล่นไม่เก่งก็จะมีสิทธิ์ชนะได้ไงเพราะมีเรื่องของดวงมาเกี่ยวข้องนะครับดวงมาจากไหนมันก็จะมีเรื่องของอาตัวละครซิมซะ iconic ซิมที่แบบมาเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีจังหวะสวิงที่จู่ๆมันก็เดินไปบ้านอื่นแล้วเอาไอ้ห่าแต้มกูใกล้ถึงแล้วจู่ๆแต้มก็หายไปแล้วก็บ้านอื่นก็ดักไปนะครับแต่ความจริงมันก็สามารถ คิดจริงจังเพื่อที่จะดักอะไรตรงนี้ได้แหละนะครับเพื่อแบบเฮ้ยเห็นเพื่อนเห็นคนอื่นมีเพื่อนคนนี้เขาต้องการไอคอนนี้ในบ้านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูเตรียมไอคอนนี้ไว้ที่บ้านก่อนเดี๋ยวพอหมุนมาอ่ะเพื่อนคนนี้จะเป็นของกูอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็มันก็มีเรื่องของ interaction ของผู้เล่นด้วยที่เวลาเรากันเองเนี่ยเดินไปเจอ ผู้เล่นคนอื่นนะครับในสถานที่ต่างๆเนี่ยต้องทอยเต๋านะครับ ซึ่งเต๋าเนี่ยทอยดีคือดีเลยทอยแย่คือแย่เลยครับเพราะการทอยแย่คือแบบมันลด mood อะแล้วเวลาลด mood ถึงระดับหนึ่งเราแทบจะต้องโดนข้าม turn แล้วและการโดนข้าม turn เกมเนี้ยมันหนักหนามากนะเพราะมันเกมแข่งแต้มคือมันไม่ใช่แบบว่าใครจะแต้มเยอะสุดแต่ใครไปถึงแต้มนั้นก่อน การโดนข้าม turn ก็คือเหมือนเราเล่นน้อย turn กว่าคนอื่นไปแล้วอ่า turn หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอ่าแต่ถ้าได้มันคือดีไปเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้ mood อ่าได้ mood ก็คือไม่เท่าไหร่อ่าแต่ก็ก็ก็ดีอ่ะดีกว่าไม่ได้นะครับ กับการได้การ์ดฟรีการได้การ์ดฟรีนี่คือดีมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันเลยมีดวงตรงนี้มาเกี่ยวข้อง ซึ่งมันสวิงระดับหนึ่งในการทอยเต๋ามันไม่ใช่แบบ ทุกหน้าเต๋ามันได้อะไรไล่เลี่ยกันอะแต่ว่ามันได้แบบได้ดีกับได้ไม่ดีไปเลยอะไรเงี้ยเนาะอ่าซึ่งก็คนไม่ชอบก็ไม่ชอบนะแต่คนชอบเฮความเฮฮาความที่แบบว่าเล่นกันลุ้นๆสนุกสนุกอะไม่ซีเรียสอะเกมเนี้ยน่าจะเหมาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ The Sims Board Game นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็น good game ครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้